ที่นี่คือใกล้บ้านนะคะ มาเช่เดเอเซียนะคะ เข้าไปชมกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่คือไมโลไทยนะคะ ไมโลไทยราคาอยู่ที่กระป๋องละ ห้าจุดสี่ศูนย์ นะคะ ยูโร ห้ายูโรสี่สิบ ยาหม่องตาเสือ สิบสองยูโรห้าสิบนะคะ มาม่าไทยแลนด์บ้านเรานะคะ ซองละ ศูนย์จุดหกห้า ยูโรนะคะ มาม่า มาม่าตระกูลมาม่านะคะ เช็คราคาได้เลยนะคะ อยากได้ครกไปตำนะคะ ก็ราคานี้ค่ะ สี่สิบ ยูโรนะคะ เส้นทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็จะอยู่ที่ถุงละ สองจุดสี่ศูนย์ ยูโร เส้นทำผัดไทยนะคะ ผัดไทยก็อยู่ที่ สองจุดสามห้า ยูโร มีหลายราคานะคะ แล้วแต่เลือกค่ะ ว่าเส้นก๋วยจั๊บ สองจุดสี่ศูนย์ ยูโร ป๊อกกี้ของโปรดบ้านเรากินที หนึ่งจุดแปดศูนย์ ราคาเท่ากัน ฮานามินะคะ ข้าวเกรียบรวยเพื่อนในใน YouTube นะคะ ราคาที่ สองจุดเจ็ดเก้า ยูโร อ่า เมื่อดูคลิปนี้แล้วนะคะ ก็มาเลยค่ะ มากด Subscribe นะคะ รวยเพื่อนใน YouTube ค่ะ หมวดข้าวเหนียวนะคะ sticky rice หรือว่าข้าวเหนียวหมดนะคะ วันนี้ หมดราคาอยู่ที่ สามจุดแปดห้า มันหมดก็เลยย้ายมาซื้อในหมวดของยี่ห้อนี้นะคะ ลีโซ่นะคะ เป็นข้าวเหนียวเหมือนกันนะคะ ถุงละ สองจุดสี่เก้า ยูโรค่ะ วันนี้จะมาซื้อหมูหยองนะคะ หมูหยองหมดค่ะ เป็นถุงอยู่ที่บ้านใกล้จะหมดแล้วนะคะ แต่ว่าราคาอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ยูโรนะคะ หมูหยอง แต่ตรงนี้หมดจะมีหมูหยองแบบนี้แทนนะคะ เป็นแบบกระป๋อง หมูหยองบ้านเรา หกจุดเก้าห้า ยูโรนะคะ เป็นแบบกระป๋องแบบนี้หมด ครับว่าไงครับ ราคาของเครื่องปรุงรสดีนะคะ อยู่ที่ หกจุดแปดหก นะคะ หกจุดแปดหก ยูโรทั้งสองรสเลยนะคะ อันนี้ตระกูลน้ำพริกนะคะ น้ำพริกทอดเจ สองจุดแปดศูนย์ อ่านเลยเลยนะคะ ตามราคาทำเอาไปทำต้มยำ ทำแกง แล้วแต่จะเลือกนะคะ อันนี้ นี้อะไร เป็ด แม่ประนอมเยือนไกลถึงฝรั่งเศสนะคะ เอาแบบมีจะขวดเล็กนะคะ วันนี้นะคะ ราคาที่ขวดละ สองจุดหนึ่งศูนย์ ยูโรค่ะ น้ำปลาหมึกไทย สองจุดหนึ่งศูนย์ นะคะ ทิพรสนะคะ อยู่ที่ หกจุดห้าจุดหนึ่งศูนย์ ยูโร <laughs> เดี๋ยวซื้อซอสอีกนิดนึง ซอส ส้มตำตำไทย ซอสส้มตำไทยสำเร็จรูป สองจุดเจ็ดห้า ยูโรนะคะ จะซื้อขวดหนึ่งค่ะ มีตำปูด้วยนะคะ ตำปู สองจุดเจ็ดห้า เหมือนกัน แทนโกกิได้ ก็คือแป้งชุบโกกิ สามจุดห้าห้า นะคะ ราคาปาปายานะคะ มี เจ็ด ยูโร สิบ ยูโรนะคะ ก็จะราคาตามนี้นะคะ ปาปายามีโปรโมชั่นด้วย สองจุดสี่ศูนย์ ลูกนี้เจ็ด ยูโรค่ะ เอ้ยปลาไส้ตันนะคะบ้านเราราคาอยู่ที่ สามจุดแปดศูนย์ อ่าอันนี้ก็ สามจุดห้าศูนย์ ค่ะ หมูยอก็มีนะ ห้าจุดหกห้า พริกไทยสด ห้าจุดเจ็ดห้า หลายราคาต้องอ่านเอาเองนะคะ ห้าจุดแปดห้า วุ้นเชียงนะ วุ้นเชียง เจ็ดจุดแปดศูนย์ เจ็ดจุดเจ็ดหก วุ้นเชียง ขี้หนูไทยขายอยู่ห่อละ สองจุดเก้าเก้า กับราคานี้ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ก็ ห้าจุดเก้าศูนย์ ปูด สามจุดหกแปด นะคะ ค่ะ ก็ราคานี้ค่ะ กระชาย ค่ะไข่เค็ม ห้าจุดสองศูนย์ ต่อแพ็คมีหก ลูกนะคะกุนเชียง เก้าจุดสี่ห้า ชาชากลินชาเขียวตามือ สี่จุดห้าศูนย์ กับชาเขียวแบบนี้นะคะ ห้าจุดหกศูนย์ ค่ะ มันสำปะหลัง หนึ่งจุดหกศูนย์ อันนี้แป้งข้าวเหนียวนะคะ หนึ่งจุดเจ็ดหก นี่แป้งข้าวเจ้า หนึ่งจุดแปดศูนย์ ซาลาเปาก็ราคานี้ค่ะ สองจุดห้าห้า น้ำพริกเผาไม่ใช่แม่ประนอมนะคะ แต่เป็นน้ำพริกเผา
ค่ะ วันนี้มีเวลาน้อยก็เลยช้อปปิ้งไม่มากนะคะ ก็เลยเก็บภาพมาเพียงบางส่วนนะคะ ก็มาให้รับชม